ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง Tac LS นะครับในวันนี้นะครับแล้วก็อยู่กับเกม Ark Survival Evolution นะครับ อาจจะสงสัยว่าทำไมถึงต้องเปิดคลิปแบบนี้นะครับ เราขอเริ่มต้นใหม่ให้ท่านผู้ชมได้เห็นเลยละกันนะครับผม มา อย่างแรกนะครับก็แน่นอนนะเก็บหินแบบนี้ครับผม ระบบเกมนี้มันช่างน่าคิดถึงเหลือเกินนะ รู้สึกมันกลับไปเป็นคลิปแรกอีกครั้งหนึ่งเลยนะ <laughs> คลิปแรกที่เล่นเกม ARK นะครับ เออแล้วผมลืมบอกไปเลยนะครับ ว่าผมเนี่ยจะเล่นเกม ARK น้อยลงแล้วนะครับ ก็ก็ยังเล่นอยู่นะครับ ก็จะในนี้ทุกคนเห็นอยู่นะครับ แต่ว่าเกม ARK เนี่ยผมอยากจะให้ drop ลงไปหน่อยนะเพราะว่าผมเองก็อยากจะมีเกมอื่นเล่นบ้างนะครับ ไม่ใช่แค่เกม ARK นะ ก็เช่น เอ่ออาจจะเป็น Roblox อาร์ วี Genshin Impact อะไรพวกเนี้ยนะครับ หรือถ้าเกิดว่าผมมีงบหน่อยเนี่ยอาจจะโหลด Minecraft มาเล่นนะครับผม อาจจะงงว่าทำไมถึงไม่ใช้ Minecraft เถื่อนนะครับ ว่าโหลดเป็นแท้มันดีกว่านะ เวอร์ชันอะไรมันเร็วกว่าหมดเลยนะครับ แนะนำสำหรับผู้ที่เริ่มต้นมือใหม่นะครับ ให้ออกนี่นี่เลย มันมันมีสองอย่างแหละว่าระหว่างว่า เนี่ย ออกเป็นเรื่องของอะไรวะ stamina ไหม ไม่ดิ เออ น้ำหนัก เออน้ำว่าออกไปของ น้ำหนักไป มันดีมากเลย โคตรดี แม่ได้กลับมาใช้ชีวิตแบบนี้กันนี่ก็ รู้สึกประหม่าเหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> เราจะไม่อยู่เฉยๆนะครับ เราจะต้อง ไปประจนภัยที่อื่นบ้างนะครับ เราจะไม่อยู่เฉยๆที่บ้านเหมือนในคลิปครั้งก่อนนะครับ อือหือ ฟาร์มเบอร์รี่ไป นะครับ เบอร์รี่สำคัญนะ ก็ เราไป trust เบอร์รี่ได้เลยปั๊บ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 แล้วก็ drink of water นะครับ ไป ดื่มน้ำไม่ดื่มน้ำ ผมขอลองดำน้ำมาดูว่าแถวนี้มีอะไรบ้าง โอ้ it's a shark it's a shark it's a shark วับ นี่นะครับเอาน้ำหนักก่อนเลยนี่ stamina นี่สำคัญนะครับ แต่ว่าเราอัพน้ำหนักก่อนนะ อืม อ่ะ เริ่มต้นผมเอาผมจะเอามาหมดเลยนะ เพราะว่า จะได้เป็นร้อยวันนะครับหนึ่งร้อยวันในเกม ARK จบไปเลยครับ แล้วผมจะต้องปรับเวลาลงคลิปผมใหม่นะ ผมขอปรับก่อน ผมจะลองลงแบบวันเว้นวันดูนะ ตกลงนะว่าผมไหวไหมนะ หรือถ้าเกิดไม่ไหวก็สองวันจะลงคลิปทีนึงนะครับ แต่อาทิตย์หนึ่งอะผมจะให้ทุกคนอะได้ดูคลิปอย่างน้อยสามหรือสี่คลิปนะครับ เฮ้ยมันมีหน้าสร้างว่ะ มันก็ไม่ค่อยมีตัวอะไรเท่าไหร่ใช่ไหม มีคอยาว มันคงไม่ทำอะไรหรอก ใช่ไหมวะ เออใช่แหละ โอเค เขาบอกว่าเรา สร้างแคมป์ สร้างแคมป์ ฟินกับหิน เฮ้ย ตัวนี้มันสไลด์ได้เนี่ย วับ <laughs> มาพี่ฟินคุง มาแล้ว โปะ โปะ แหมที่ต้องการฟินนี่ไม่ออกเลยเนาะ โอเค หินนี่เราเก็บเอาดีกว่าครับ ไปเลย เอ้ย เดี๋ยวมันขาดอะไร ขาดหินหนึ่งเลย เก็บไป แล้วก็คราฟเป็น แคมป์นะครับ แล้วก็ขอ เสื้อหรือกางเกงดี เอาเสื้อแล้วกัน โอเค นี่ เก็บมานะ ผมแนะนำว่าให้ครับ เอ่อ ผู้พวกของอุปกรณ์เริ่มต้นมาให้ครบนะครับ ขวานนะครับ พวกหอกอะไรพวกเนี้ย หอกไหนแนะนำว่าค้ำมาสองอัน มันพังง่าย นะครับ อันนี้เขาเราจุดไฟ ใช่ไหม เอาไม้ใส่เข้าไป จุด แล้วก็ปิด โอเค แล้วก็อัพ อ่ะ คราวนี้ให้อัพเป็น stamina ครับ อ่ะ ก็อัพของมาเลย นี่ อัพแค่พวกนี้ก็พอแล้วนะครับผม ไม่ต้องไปอัพพวกกระบอกน้ำพวกอะไรแบบนี้นะครับ อัพแค่นี้ก็เกินพอแล้วนะครับ อัพแค่สองอย่างพอนะครับ นะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็ต้องฟาร์มอีกนะครับ โอเค เขาบอกว่าเรา คืออะไรอะ โอ๊ย คือนี่คืออะไรวะ คุณร้องคุณต้องทำอะไร เอ้ย ให้ฆ่าโดโด จับโดโดมันมาทำอาหารนะครับ โอเค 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 ต้องคราฟหอกมาก่อนแล้วกัน จะได้ง่ายๆครับผมเวลาทำอะไร ตี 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 อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ ยังไม่ได้ ต้องคาบขวานมาก่อนนะเนี่ย โอ้ย เฮ้ย หินรัวเลยวะ มือต่อยโอเค ครับคู่ก็เริ่มต้นมาครับขวานสำคัญสุดแล้วมั้งถ้าผมเดานะ ถ้าผมดูนะคือขวานสำคัญสุดแล้ว โอเคครับแล้วเราก็เอา ของพวกนี้ครับผม ใส่ฟึบฟึบ ท่านี้ก็สบายนะครับผม ชีวิตเกมอาร์คของวันแรกนะครับสบายใจ มันมันอาจจะเสียดายนะสำหรับรหัส เก่าๆนะซึ่งแต่จริงเนี่ยผมก็คิดอยู่นานนะผมจะทำดีไหมนะโอเคแล้วก็ครับหอกขึ้นมา มา เดอเดอ อย่ามือซนนะอย่ามือซนไปตีคอยาวนะ แปะโอเค ก็ใช้จอบขุดเราจะได้เนื้อ หนังเราจะได้หนังค่อนข้างน้อย แต่สท็อป อย่าอย่าไปยุ่งกับมัน เพราะว่าเรากลับไปที่แคมป์นะครับ แล้วก็กลับมาที่แคมป์กันเลย อ่ะ ใส่ไม้เข้าไปใส่เนื้อเข้าไปแล้วก็เผา อ่าแล้วก็รอครับผม ระหว่างเรารอเนื้อนะผมจะคราฟนี่แล้วกัน นี่เป็นพื้นนะครับ ก็ต้องนั่งฟาร์มของอีกนะครับ อ่าระหว่างรอเนื้อก็นั่งฟาร์มของนี่แหละ ตัวอะไรมาหานะ ไม่ได้ละผมต้องรีบ ทำกำแพงสูงๆผมได้บทเรียนจาก ตอนที่ทีเล็กมันเออมาถล่มบ้านผมแล้ว อาจจะสงสัยว่าถล่มบ้านอะไรผมโดนอัลฟาทีเล็กเกิดที่ขั้วโลกเหนือ ตรงหน้าบ้านผมเลย แล้วผมก็โดนพังทลายบ้านหาย นั่นแหละที่เกิดขึ้นครับ ชีวิตน่าเศร้า โอเค เตียงด้วยดีกว่ามาโอเค ครับเตียงเอาอัพเตียงมาด้วยนะครับ จากนั้นเนี่ยแล้วก็มาคราฟในส่วนของพื้นก่อนนะครับ กำแพง สองงานนะครับพื้นสองกำแพงสองนะครับ โอเคไล่ โอเคโอเค อีทนี่ไปก่อนเลย ให้ข้างหน้ามันยืดออกมาหน่อยแล้วกันนะ ปึ๊บนี่อย่างนี้ แล้วเราก็จะ ปิดข้างๆก่อนนะ ตัวนี้ห้ามปิดนะเพราะว่าเราอะไรไม่ได้ ปิดฝั่งนี้ก่อนแล้วกันอ่ะเป็นสองชั้นนะครับ ขาดไฟเบอร์สิบห้าเลยเหรอทุกคนมันใกล้มืดแล้ว หนึ่งวันก็คือเราต้องให้ถึงมืดแล้วก็เช้าในวันต่อ แล้วก็เช้าในวันต่อไปนะครับ นั่นคือหนึ่งวันนะครับ พี่เต่านี่เท่าไหร่อ่ะวิวสามวิเจ็ดร้อยโอ้ อย่า เข้ามาใกล้เลยเต่าอะ อยากเป็นเต่าผัดเผ็ดไหม เต่าผัดเผ็ด มา นั่งเก็บนั่งเก็บนั่งเก็บนั่งฟาร์มนั่งฟาร์มนั่งโอ้ย โอเคครับผม ฟาร์มฟาร์ม วับวับ วับ วับอ่ะ หมดแล้วเหรอ เออ โอเค มันต้องการสี่อัน ไม้ไฟเบอร์อีกแล้วเหรอ ไฟเบอร์ที่ใช้บ่อยมาก โอ้ผมติดปุ่มนี้แล้วว่ะปุ่มในเกม Genshin Impact อะไอปุ่มวิ่งมันอะ <laughs> อย่าว่าผมติด Genshin หรืออะไรนะผมติด ARK มากกว่านะแต่แบบเออกดบ่อยเกิน โปะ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 โอเค ไป ตึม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  ผมต่อไปข้างหลังดีใช่ไหมเออผมผมต่อไปข้างหลัง ถ้าอย่างนี้ก็ต่อมาต่อไม่ได้ใช่ไหม นานแล้วผมต้องต่อมาข้างหน้าดีไหม ก็ไม่ได้ ข้างนี้ก็ไม่ได้ถ้าต่อมาฝั่งนี้ ผมผมก็ต่อข้างนี้ไม่ได้ ตรงนี้ก็ต่อไม่ได้ แล้วผมจะต่อฝั่งไหนได้เนี่ย ต่ออย่างนี้เหรอมันก็ไม่ได้ไหมอ่ะ ผมวางแนวผิดเหรอปก ปกติต้องวางได้นะ หรือว่าเราต้องขยับมันตรงนี้วะ เออเพื่อมันแบบสามารถ smooth วางแนวได้ กำ <laughs> วางผิด แล้วครับ แล้วก็ทำการเดี๋ยวก่อนนะ คือตรงนี้ผมจะเว้นที่ไว้ใช่ไหมเนี่ย <laughs> ได้สองอัน โอ้ยโอ้ย โอ้ลืมไปว่ามันโดดขึ้นไม่ได้ เฮ้เวลได้แล้วโอ้โหแป๊บเดียวเวลเวลห้าแล้ว เอาเป็น แบบนี้อะไรกัน แล้วก็เรายังไม่อัพประตูอะไรหรอกนะครับ อัพพวกนี้มาก่อน แล้วก็ อ่ะปิดอย่างนี้แล้วกัน เผื่อมีมีศัตรูร้ายขึ้นมาก็หลบฝั่งนี้ได้ แล้วมันก็หลบฝั่งนี้ได้นะครับ ก็ เราก็ค่อยวิ่งลงมาแบบนี้ ชึบ หลบได้ใช่ไหมมันก็ไม่เห็นแล้วถูกปะ ว้า ไอไอนิดไอไอไอตริไอเกือบแล้ว ฟาร์มของกันฟาร์มของกัน